ครับผมก็สวัสดีกับช่อง Get เก๋ Channel นะครับ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ อากาศสดใสมากๆพระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ เราก็พาเจ้าบักชีต้าเรานะครับ มาชมบรรยากาศยามเช้านะครับ ก็สำหรับสเต็ปที่พาขี่มาวันนี้นะครับ ก็จะเป็นลูก ห้าสิบเก้าจุดห้า มิลนะครับผม กับคาบู ยี่สิบเก้า เอส นะครับ แล้วก็เป็นท่อของนพจน์นะครับ ปลาย ดับเบิลยู อาร์ ซี นะครับ ก็การขับขี่มาเมื่อกี้นะครับ เกจความร้อนนะครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับ ขึ้นปกตินะครับ ไม่ใช่ไม่ขึ้น เกจความร้อนขึ้นปกตินะครับ นะครับ ก็ขึ้นอยู่ระดับนี้ปกติ ก็ถือว่า อ่า เซตฝาน้ำมันมาได้ลงตัวนะครับ คือความร้อนไม่ขึ้นนะครับ บิดได้แช่ได้นะครับ เมื่อกี้แช่มาอยู่ที่ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน รอบนะครับ แช่ยาวมาเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคสำหรับสเต็ปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองวิ่งแช่ยาวดูอีกทีหนึ่งว่าจะไหวไหมนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่า พื้นที่ของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ แต่เราก็ไม่ได้ไป อ่า ส่งผลกระทบอะไรกับเขานะครับผม ก็จะมีพี่ที่ขี่สายลุยนะครับ หนึ่งคัน แล้วก็จะมี เค อาร์ สองคัน เค อาร์ หนึ่งคัน แล้วก็ เซอร์วิโก้ หนึ่งคันนะครับ ที่จอดอยู่ตรงนู้นนะครับก็ถือว่าขับขี่ดีนะครับ ในส่วนของล้อหน้า สิบเจ็ด นะครับ ขอบ สิบเจ็ด ล้อหลังขอบ สิบแปด นะครับ ยาง สองห้าศูนย์ ยางหน้า สองร้อย นะครับ ก็เป็นรถทรงลุงนะครับ ขี่เล่นชิวๆนะครับ เอาไว้วิ่งมาขี่เล่นสูดอากาศยามเช้าชิวๆ ท่อตัดท่อตัด บิ๊กไบค์เขานะครับ โอเคนะครับก็ฝากช่อง Get Gate Channel ด้วยนะครับผม สำหรับการทำคลิป นานๆได้ทำทีนึงครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังติดตาม เข้ามาดูกันนะครับผมก็ฝากผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามนะครับให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ในการ หากล้อง GoPro ดีๆนะครับ มาขับขี่ให้รับชมกันนะครับผม ก็อยากได้ GoPro แหละนะครับแต่ตอนนี้งบยังไม่มีนะครับผม ต้องหางบซื้อ GoPro กล้องชัดๆ จะได้พูดคุยขณะขับขี่ได้ชัดเจนนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง